ด้วยสถานการณ์โควิด
สวัสดีครับ
สิบเก้า ในปัจจุบัน
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
โรงงานสุริยะผ้านวมขอความร่วมมือทุกท่าน
ช่องตึกตักมักจก
โปรดเว้นระยะห่าง
วันน
และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เลือกซื้อสินค้า
ี้มาซื้อของขวัญให้ลูกค้า
งดรับประทานอาหารและเครื่องดื่มภายในบริเวณโรงงาน
ร้านบะหมี่ครับ
และทุกท่านสามารถล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่
สิ้นปี
หรือเจลแอลกอฮอล์
ผมจะซื้อผมจะมาซื้อ
ได้ตามจุดต่างๆที่ตั้งไว้บริการภายในบริเวณโรงงาน
ทุกปีครับ
โรงงานสุริยะผ้านวมขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้
ให้ลูกค้า ห่มกันหนาว
และขอขอบคุณในความร่วมมือของทุกท่านค่ะ
อยู่แถวกระทุ่มแบนครับ มาช้าไป เลยไม่ได้เลือกครับมันหมด
ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน โรงงานสุริยะผ้านวมขอความร่วมมือทุกท่านโปรดเว้นระยะห่างและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เลือกซื้อสินค้า งดรับประทานอาหารและเครื่องดื่มภายในบริเวณโรงงาน และทุกท่านสามารถล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่และทุกท่านสามารถล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ได้ตามจุดต่างๆที่ตั้งไว้บริการภายในบริเวณโรงงาน โรงงานสุริยะผ้านวมขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้และขอขอบคุณในความร่วมมือของทุกท่านค่ะ
ผ่าหน้าโน่บ่เหลือเล่นบ่ ฟาด ผ่าหน้าโน่บ่มี อดเลยบ่ได้เลย อันนี้เกรดดี
ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน โรงงานสุริยะผ้านวมขอความร่วมมือทุกท่านโปรดเว้นระยะห่าง
ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั่นล่ะพี่น้อง
และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เลือกซื้อสินค้า งดรับประทานอาหารและเครื่องดื่มภายในบริเวณโรงงาน และทุกท่านสามารถล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ได้ตามจุดต่างๆที่ตั้งไว้บริการภายในบริเวณโรงงาน
เอ
โรงงานสุริยะผ้านวมขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้และขอขอบคุณในความร่ววมมือของทุกท่านค่ะ
ไปว่างหน้ารถดีบ่หน่อยเนาะ ห้าชิ้นหนึ่งร้อย ชิ้นละยี่สิบบาท ว่าสั่นติ
ในความร่วมมือของทุกท่านค่ะ
มันเป็นห้าสิบพอดีบ่
เป็นอาทิตย์พอดี
อ้าว เอาไป
โอเค
ผ้าเช็ดหน้าพื้นเดียวกับบ่แถมนะ ว่าเถอะ
สุดยอดแล้วครับแถมไปได้โตแล้วครับ
<laughs> ให้แต่รอยยิ้มอีหลีตัวนี้
ตอนแรกยิ้มไล่ยิ้มก็ว่า
รอยยิ้มกันยังบ่ให้เห็นอีกต่างหาก
ภาษาปิดปาก อันนี้เอาไว้ได้แคบได้พอดี
ได้อยู่หรอวะครับได้อยู่สองพื้นบ่ได้มัดเนาะ
ครับสองผืน
บ่ได้มัดแคบเขาแคบก็ได้
เจ้าไปแซ่แล้วมึงได้เจ้าไปเตือนนี่ซุ่มดิซุ่ม
ฮะ
ด้วยสถานการณ์โควิด
นี่สิ
สิบเก้า
งามปิ้งเลย
ในปัจจุบัน
แม่นบ่
โรงงานสุริยะผ้านวม
เจ้าก็โอ้
โอ้ก็เส้นบ่ใหญ่บ่ได้นี่เนาะนี่เนาะ
มือนี้แจกปีนี้แจกของดีเด้อสินะ
ฮะ
สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เลือกซื้อสินค้า
ป๊าด
งดรับประทานอาหาร
แจกของดีของดีดีซุ่ม
แจกของของดีซุมนี้เนาะ
อีหลีของดีอีหลี
คันเส้นบ่ใหญ่บ่ได้เด้นี่ของดีหมดนี่
บ่ได้บ่ได้ผมไม่น่าเจ้าดูซื้อ
สามารถล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่
เออ
บ่แม่นลูกค้าประจำ
เจลแอลกอฮอล์
วี ไอพี นี่จะ
ได้
เออ
ปีหรอ
ตามจุดต่างๆที่ตั้งไว้บริการภายใน
บ่ได้เลยเด้ติ
ผมเป็นเจ้างงโอ้ยชีวิตของโต
คือ
โรงงานสุริยะผ้านวมขออภัยในความไม่สะดวกมา
เนาะ ว่าแต่แค่
ณ ที่นี้ และขอขอบคุณในความร่วมมือของทุกท่านค่ะ
มาแรงให้ออกแจกเลยตัวมาแรง อ่าน้อง เอาไปแจกลูกค้า
ผู้ใดผู้สาวผู้สาวเนี่ยกับสีชมพู
เต็มรถพอดีฮะ
ผู้ใดผู้สาวผู้สาวเนี่ยกับสีชมพู
ห้วยแค่นั้นสั้นติ
เออผู้ใดมืดมืดเนี่ยผู้อันผู้ชายกับ
เบิ่งก่อน
นุ่มดำดำ
<laughs>
เจ้าเอาเมียใหม่หรอเอาเมียใหม่หรอ
ฮะ ไว้บ่หาบอกว่าท่านนี่มีเมีย
บ่เสื้อดอก
ท่านนี่มีเมียจักคนเด้อนี่
โอ้ยเมียป่า บ่เอาเมียบ่เสื้อดอกเรื่องกินดีปัน
ด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้า ในปัจจุบัน โรงงานสุริยะผ้านวมขอความร่วมมือทุกท่าน
<laughs> เอามาหยัง เอามาหยาดใส่เงินติ
โอ้ยบ่เสื้อดอกก็ต้องมีแน่นะ
โปรดเว้นระยะห่าง
บ่เอาดอก
และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เลือกซื้อ
บ่มีผู้เอาแหม
ว่า
สินค้า
บ่มีผู้เอาบ่บ่เอาเด้
งดรับประทานอาหารและเครื่องดื่มภายในบริเวณโรงงาน
เสื้อว่าเสื้อว่าเสื้อ เป็นเดี๋ยวแก้ไปนี่ไม่ต้อง
เขาบ่อยากได้
ท่านสามารถล้างมือ
มาเสื้อมาเสื้อดอก
เอาอีหลีตัวเนาะ
บ่อยๆด้วยน้ำสบู่
มาเสื้อ
หรือเจลแอลกอฮอล์
หาให้นี่เด้อเจ้าเด้อ
ได้ตามจุดต่างๆที่ตั้งไว้บริการภายใน
โอ้แต่ว่าหามือใจเจ้าของอยู่เจ้าหาไว้เจ้ามือใจเจ้าดิ
ฮะ
โรงงานสุริยะผ้านวมขออภัยในความไม่สะดวกมา
อันนี้หายกันมาได้ตัว
ฮะ
ณ ที่นี้
หายกันมาได้
หาให้เนี่ย
และขอขอบคุณในความร่วมมือของทุกท่านค่ะ
หายกันมาได้พี่น้อง อันนั้นเอาแล้วป่ะเอาแล้ว
ท่านหอดวางมันหรอวะ
ไม่ได้วางขันเป็นได้วางกับบิดบ้านคือน้องเจ้า
<laughs> ว้ายอันนี้คืองามแต่ว่าอันนั้นมนอนตัวนั้นเนาะ
มันเอาน่าจะเอาท็อปเปอร์ดีกว่า
บ่
ท็อปเปอร์มันบ่บ่ยบมันนี่
ว่าสิเอาไปให้พวกกันรถแมคโครให้เขานอนป่านำอยู่เดี๋ยวนี้หมู่ใดวะ
เอา หวดนอนปลาก็ต้องเอาปิกนิกต้องเป็นพับๆอืม
ว่า หาเขาได้นอนมันเป็นจังไดไผเบิ่งได้นะ
เจ้าเจ้าแมคโคร มันมันมันนอนปลาสิ
แม่น
ถ้าไปเต้นมันก็จะ
มีพวกแมคโครพวกรถดำเนี่ยซื้อไปให้เขาอยู่เดะนี่
ปัจจุบัน โรงงานสุริยะผ้านวมขอความร่วมมือทุกท่านโปรดเว้นระยะห่าง
เจ้า เอามันนี่ไป
และสวมหน้ากากอนามัย
ฮะ
มันเป็นชุด
ตลอดเวลาที่เลือกซื้อ
นี่นะ
เออมันเก็บง่าย
สินค้า งด
แม่นบ่
มันมีหมอนพร้อมมีผ้าห่มพร้อม
รับประทานอาหารและเครื่องดื่มภายใน
นี่นะ
เออนี่มีผ้าห่ม
บริเวณโรงงาน และทุกท่านสามารถล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่
บางบ่บ่บางดอกเนาะ อันนี้อันนี้คือผ้าปูเนาะ
หรือเจลแอลกอฮอล์
เอออันนี้
อ๋อ
ได้ตามจุด
อันนี้ปู
เออ
ต่างๆที่ตั้งไว้บริการภายในบริเวณโรงงาน
มันจะเป็นชุดทั้งที่ ที่เป็นนอนกันเลย
สุดเท่าไหร่สุดหนึ่ง
สามร้อยเก้าเก้า
โรงงานสุริยะผ้านวมขออภัยใน
สามเก้าเก้า
เออมีหมอนพร้อม
ความไม่สะดวกมาณที่นี้
มีสีใดเนี่ยวะ
และขอขอบคุณในความร่วมมือของทุกท่านค่ะ
นี่ดิอยู่ดิ อยู่ขั้นขั้นนั่น อันนี้นี่เหมาะนี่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 
เนาะ
เจ้าลูกนี่ลูกนอกเป็นแม่โคตร
ใส่
นี่ นี่
เอาสีใดเนาะ
เอาไล่ดำๆนี่
เอาสีแบบบ่เปื้อนไหม
นี่ดำๆนี่ดีที่สุด
โอ้ยมัน
เอา
ดอก
เจ้า
มันดอกคนละวะ
เอา อันนั้นมันอันก็สั่นก็เอาที่
ฮะ
นี่ไล่นี่
อันนี้มันมามาชุดแล้วมานี่
มันอยู่ในนี่เลยนอนกันอยู่ในนี่
หมอนก็อยู่นี่
ครับ
หมอน
ด้วยสถานการณ์โควิด
เอออยู่ที่เลย
สิบเก้า ในปัจจุบัน
เดี๋ยวเอาสี
สุริยะผ้านวม
สีใดอีกวะ
ขอความร่วมมือทุกท่านโปรดเว้นระยะห่าง
นี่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 เอาเอาเอาอะไรที่ว่าจะว่างามๆมันด้วยนั่นนั่น
และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่
ไหน
อันนั้นนั่นไล่ปิกนิกอันตัวแรก
เลือกซื้อสินค้า งดรับประทาน
เออ
นี่นี่ย่าย
อาหารและเครื่อง
เอา
อวกาศ
ดื่มภายใน
สามผืนไป
สามบอก
บริเวณโรงงาน
รถดำ
ตัวไหนเนี่ย
รถ
และทุก
นี่
แมคโคร
ท่านสามารถล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่
นี่บ่เอา
บ่
หรือเจลแอลกอฮอล์ได้ตามจุดต่างๆที่ตั้งไว้บริการภายใน
ตัวนี้มันไปเอาไปดอก
เป็นน้ำเปื้อนติ
บริเวณโรง
มันเพื่อน
เอาไปจังไป
โรงงานสุริยะผ้านวมขออภัยใน
เอาตัวใดบ่เป็นตะเปื้อน หาก
ทีนี้ยังสีงามกว่า
ความไม่สะดวกมาณที่นี้
ฮะ
นี่
และขอขอบคุณในความร่วม
เราไล่นั่น
สีเข้มๆเออนั่นก็ได้ตัวนั้นก็ได้ตัวเจ้าว่าพุ่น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 
เออคนละสีอยู่
แม่นบ่
สีละ
เท่าไหร่ก่อนนี่เจ้าว่าก่อนนี่
นะ
เจ้าว่าก่อนนี่
สามร้อยเก้าเก้ากับสามสามสี่ร้อยอ่ะ
เออโอ้
คุ้มนี่ซื้อตัวนี้คุ้ม
พันสอง
อืม
พันสองทอนแต่ละ
มันสอนทอดสามบาท
พันพันสองสักสามบาทแม่
อันนี้ใช้แคปแล้วนะ
ครับครับได้ครับ
ไอ้ สามเปิด เปิดฝุ่นสามชุด
ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ค่ะ
ครับผม
ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน
ชื่อเบียร์เจ้า
โรงงานสุริยะผ้าโรงขอความร่วมมือทุกท่านโปรดเว้นระยะห่าง
ครับ เดี๋ยวกระดาษพ่อพ่อผมได้ของดีหรอก
และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่หน้า
ขอบคุณครับ ไปแล้วได้เวลาไปแจกลูกค้าแล้วพี่น้องครับบัดนี้
ค้า งดรับประทานอาหารและเครื่องดื่มภายในบริเวณ
มันปีไหนจะมาเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาให้
แม่น
โรงงาน และทุกท่านสามารถล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่
มัน มาแต่บ้านเดี๋ยวนี้มาตั้งแต่ พุ่นก็เลยมันก็เลยบ่ได้ฟังมาพี่นะ
หรือเจลแอลกอฮอล์
ยากเฮ็ดหลายแนวโพด
ได้ตามจุดต่างๆที่ตั้งไว้บริการภายในบริเวณโรงงาน
อันนี้ก็สิได้แจกแล้วก็สิผู้ใดบัดนี้ไปหาแมคโครอยู่บ้านมันเด้อบัดนี้
โรงงานสุริยะผ้า
บ้านไหนอยู่บ้าน
อยู่พะ
นวม
ไหนอยู่
อยู่พยัคฆ์
ขออภัยในความไม่
ฮะ
อยู่พยัคฆ์ว่ะ
สะดวกมาณที่นี้
พยัคฆ์
อันนี้
ร้อยเอ็ด
และขอขอบคุณในความร่วมมือของ
แม่น เดี๋ยวนี้รถอยู่เดี๋ยวนี้รถอยู่ร้อยเอ็ดเดี๋ยวนี้ เฮ็ดงานอยู่หั่น ก็เลย ฝากมาซื้อของขวัญให้ลูกค้านี่กลับไปใหม่มา
อันนี้ผู้ใดอยู่คุ้มลานมันมีเกี่ยวเกี่ยว
ลูกสาว
ลูกสาวบ่ไปนะแม่
ลูกสาวอยู่นี่ล่ะก็อยู่นำแม่แต่ว่าเขามาเฮ็ดงานช่วยพ่อ อยู่นำกันใกล้ๆกันนั่นล่ะ
คือว่าเลิกกันครับคนนั้นบอก
ก็ ก็แยกกันอยู่
แยกกันอยู่ เอา
อยู่คนละหม่องคนละเกียแต่ว่าก็
มาอยู่ด้วยกันหรือเอา เอาแยกกันอยู่
<laughs> แต่ว่าลูกสาวมาช่วยงานอยู่ แต่พ่อกับแม่อยู่คนละหม่อง <laughs> ตะกี้ว่า ตะกี้ว่าจังไดดีเนาะ
เออวางได้ดีกูเขาว่า
เก้าในปัจจุบัน โรงงานสุริยะผ้านวมขอความร่วมมือทุกท่าน
<laughs> เอ้ ยฮะ บ่ว่ากันครับบ่ว่ากัน ไปแล้วไปแล้วได้เวลา เต็มหน้ารถอยู่พี่น้อง มือแลงก็ออกแจกลูกค้า แจกวันละนิดวันละหน่อย โอเคครับ โอ้ก็เป็น แสงแดดมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อวันนี้มา หา ของขวัญไปแจกลูกค้า ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับผม